ครับผม สวัสดีน้องๆข้าราชการบรรจุใหม่ทุกๆท่านนะครับผม วันนี้พี่ก็จะมาสอนเรื่อง การขั้นตอนการสมัคร e-Learning นะครับ หรือ การเรียนรู้ด้วยตนเองนะครับ ซึ่งเป็นในส่วนที่ 2 ที่กพ.กำหนดนะครับ ว่าข้าราชการบรรจุใหม่ที่บรรจุตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2553 เป็นต้นไปนะครับ จะต้องเข้าสู่กระบวนการทดลองงาน และก็ต้อง ผ่าน 3 ส่วนตามที่กพ.กำหนดนะครับกพ.กำหนด ว่าข้าราชการทุกคนต้องผ่าน 3 ส่วนตามที่กพ.กำหนด ก็จะมีในส่วนที่1นะครับ ก็จะเป็นเรื่องการปฐมนิเทศ ส่วนที่ 2 ก็คือการเรียนรู้ด้วยตนเองหรือ e-Learning นะครับ ในส่วนที่ 3 ก็คือการอบรมสัมมนาเรียนรู้ร่วมกันนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม ขั้นตอน ขั้นแรกนะครับ ให้เราเข้าที่ Google นะครับผม แล้วเราก็ search นะครับ คำว่า กพ.จุดแล้วก็ e-learning นะครับ โอเคครับผม หลังจากนั้นนะครับผมให้เรามาเลือก เว็บไซต์ลำดับที่ 3 นะครับ ต่อไปก็เข้าสู่เว็บไซต์นะครับ ขั้นต่อมานะครับผมเรามาลงทะเบียนเพื่อที่จะขอ User ID ก่อนนะครับ ให้ทุกท่าน เลือก Sign up นะครับ แล้วก็กดลงทะเบียนนะครับ ครับผม สำหรับ User ID นะครับผม ID 13 หลักของเรานะครับ สามารถลงทะเบียนได้แค่ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยว ก่อนที่พี่จะแนะนำนะครับผมในรายละเอียดการกรอกข้อมูลส่วนบุคคลของเรานะครับ แนะนำว่าห้ามกรอกข้อมูลผิดนะครับ เพราะ เมื่อท่านกรอกข้อมูลผิดแล้วเนี่ยท่านจะไม่สามารถที่จะแก้ไขข้อมูล ของตัวเองใดๆได้ทั้งสิ้นนะครับ ท่านจะต้องทำหนังสือ แจ้งรายละเอียดให้สำนักงานกพ.ทราบนะครับผม ถ้ามันมีการเปลี่ยน หรือแก้ไขข้อมูลนะครับผม เพราะทางกพ.เขาจะเป็นคนมีเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับ ก็จะเปลี่ยนข้อมูลให้เรา ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการกรอกข้อมูลนะครับ โดยส่วนมากตัวเมาส์ ปัจจุบันเนี่ยมันจะมีลูกกลิ้งตรงกลางใช่ไหมครับผม ไม่แนะนำว่าให้ท่านใช้ลูกกลิ้งนะครับผม เพราะว่า บางครั้งในส่วนที่ท่านกรอกข้อมูลแล้ว เมื่อท่านใช้ลูกกลิ้ง ข้อมูลมันจะไปตกในช่องบางช่องที่เราไม่ต้องการที่จะแก้ไขนะครับผม มันจะทำให้เรา ลงข้อมูลที่คลาดเคลื่อนนะครับ ฉะนั้นเมื่อเวลาเราเลื่อน หน้าจอนะครับผมให้ท่านกดคลิกซ้ายที่เมาส์นะครับค้าง แล้วก็ดึงแถบบาร์ตรงนี้ครับ ดึงขึ้นลง แค่นั้นนะครับ โอเค ตอนนี้ User ID ที่กพ.กำหนดมาให้เราใช้ได้นะครับ ก็จะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ เป็นสีเขียวให้เรา เลือกเอามาเลยครับผม ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ก็คลิกช่องแรกนะครับผม พยายามดูดีๆเวลาการกรอกข้อมูลนะครับผม ช่องกรอกข้อมูล บางช่องก็จะเป็นภาษาอังกฤษ บางช่องก็จะต้องพิมพ์ข้อมูลเป็นภาษาไทยนะครับ ให้ทุกๆท่าน ดูนะครับว่า แป้นพิมพ์ท่านเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าเป็นภาษาไทย แล้วก็ ให้ลงข้อมูลกรอกข้อมูลให้ถูก เวลาที่ในช่องที่เขาต้องการ ภาษานะครับในช่องนี้นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม ให้ท่านพิมพ์เลยนะครับ ตัวภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กนะครับ O C S C นะครับ C แล้วตามด้วยเลขอาราบิกอีก 6 หลักนะครับผม สามารถเลือกได้เลยนะครับ ตัวนี้พี่จะเลือกเป็น 667762 นะครับ รหัสผ่าน แนะนำว่าให้เป็นเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ เพื่อง่ายเบื้องต้นนะครับผม เลขบัตรประชาชนของเรานะครับผม สถานะนะครับจะมีให้เลือก2สถานะเป็นเพศชายเพศหญิงนะครับ ก็ลงตามความเป็นจริงนะครับ ในช่องคำนำหน้านะครับคำนำหน้าจะให้ระบุแค่ นายนางนางสาวว่าที่ร้อยตรีประมาณนี้เป็นต้นนะครับ โอเคเป็นเพศชายคำนำหน้าก็จะเป็นนายนะครับ โอเคเพศชาย คำนำหน้าก็จะเป็นนายนะครับ ไม่ต้องมีคำนำหน้าเป็นนายนางสาวนะครับผมให้ใส่ชื่อไปเลย วันเดือนปีเกิดตามความเป็นจริงนะครับ ระดับการศึกษาสูงสุดของเรานะครับผม ถ้าเป็นแพทย์เป็นทันตแพทย์นะครับ ก็จะเป็น ปริญญาตรีนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมเราก็มาลง วุฒิที่เราได้นะครับผม ในที่นี้พี่จะยกตัวอย่างเป็น ทันตแพทย์นะครับผมก็จะเป็นทันตแพทยศาสตร์บัณฑิต แต่ หากท่านเป็น นายแพทย์นะครับ บรรจุในตำแหน่งนายแพทย์ วุฒิตรงนี้ก็จะเป็น แพทยศาสตร์บัณฑิตนะครับ ช่องที่อยู่บ้านนะครับ ตามความเป็นจริงนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องใจร้อนนะครับ ค่อยๆคีย์ข้อมูลไปนะครับผม เพราะถ้าผิดพลาดมันจะแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับ อีเมลของเรานะครับ หลังจากนั้นเรามาเลือกหัวข้อ สำหรับข้าราชการพลเรือนนะครับ ให้คลิกไป1ครั้งนะครับ ตรงข้างหน้าข้อที่1นะครับ ตำแหน่งพี่ยกตัวอย่างเป็นทันตแพทย์นะครับ ทันตแพทย์นะครับ โอเค ประเภทนะครับ เราจะเป็นประเภทวิชาการนะครับ ระดับก็จะเป็นระดับปฏิบัติการนะครับ ถ้าเราบรรจุในตำแหน่งตรงนี้เป็นตำแหน่งนายแพทย์นะครับผม ทุกท่านนะครับให้ทุกท่านทราบเลยนะครับผมใครที่ จบแพทย์มานะครับผมไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับตำแหน่งของท่านจะเป็นตำแหน่งนายแพทย์นะครับ ประเภทตรงนี้ก็จะเป็นประเภทวิชาการเช่นกัน ระดับก็จะเป็นระดับปฏิบัติการเช่นกันนะครับผมใครที่จบและได้บรรจุในวุฒิปริญญาตรีนะครับ ให้ท่านเข้าใจตรงนี้ไว้นะครับ หลังจากนั้นให้เรามาดูวันที่เข้ารับราชการนะครับ ตัวอย่างพี่จะยกตัวอย่างให้ทุกท่านบรรจุวันที่ 1 พฤษภาคม 2563 นะครับผม ตรงคำสั่งบรรจุเนี่ยเดี๋ยว เราจะมาพูดกันอีกทีนึงนะครับ ต้องดูในหนังสือส่งตัวของน้องๆก่อนนะครับว่ากระทรวง ส่งหนังสือมาแล้วระบุว่าให้น้องๆบรรจุวันที่เท่าไหร่นะครับผม ส่วนการบริหารส่วนราชการที่สังกัดนะครับผมน้องๆจะบรรจุในส่วนภูมิภาคนะครับสังกัดส่วนภูมิภาค กระทรวงนะครับเราจะไปเลือกหากระทรวงสาธารณสุขก่อนนะครับ โอเคแล้วเราก็บรรจุในหน่วยงาน กรมสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับ โรงพยาบาลในที่นี้พี่จะยกตัวอย่างเป็นโรงพยาบาล ละหานทรายนะครับตัวอย่างว่าเราได้ รับการบรรจุที่โรงพยาบาลละหานทรายนะครับ ให้ทุกท่าน พิมพ์ชื่อหน่วยงานที่เราได้รับการบรรจุนะครับผมแล้วก็ตามด้วยคำว่าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ทุกครั้งนะครับ ครับในส่วนที่อยู่ที่ทำงานนะครับก็ลงตามความเป็นจริงไปเลยครับ เบอร์โทรที่ทำงานยังไม่รู้ก็ขีดเอาก่อนนะครับใส่ขีดไปก่อน โทรสารถ้ายังไม่รู้ก็ใส่ขีดไปเหมือนกันนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมเราก็ลง ระบุเป็นโรงพยาบาลที่เรา ได้รับการบรรจุนะครับ โอเค เมื่อลงข้อมูลครบทุกช่องแล้วนะครับให้ท่านก่อนที่จะส่งข้อมูลนะครับกดส่งข้อมูลตรงนี้ ให้ทุกๆท่านนะครับกลับไปตรวจดูก่อนว่าท่านลงข้อมูลได้ครบถ้วนถูกต้องหรือยัง โดยการรีเช็คตรงรหัส User ID ที่เราลงนะครับ รหัสผ่านเลข13หลัก สถานะของเรานะครับ คำนำหน้าชื่อนามสกุลถูกต้องหรือไม่วันเดือนปีเกิดนะครับ วุฒิการศึกษา ที่อยู่นะครับผม อีเมลถูกไหม โอเคข้อนี้พี่ลืมไปว่ามีเบอร์โทรอยู่นะครับ ข้อที่1สำหรับข้าราชการพลเรือนนะครับผม เป็นตำแหน่ง วันที่เข้ารับการบรรจุ ส่วน การบริหารส่วนราชการที่สังกัด กระทรวง ตัวสังกัดกรมแล้วก็ส่วนราชการนะครับ
เข้ามานั่งอยู่แล้ว
โอเคครับผม ตอนนี้ เราสมัครเพื่อเอา User ID ได้แล้วนะครับ ให้ทุกๆท่านนะครับผมจดรายละเอียดหน้านี้ไว้นะครับ User ID ที่ท่านต้องใช้แล้วก็รหัสผ่านที่ท่านต้องใช้นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมให้เราไปกดล็อกอินนะครับ ตอนนี้เราได้ User ID แล้วใช่ไหมครับผมก็ OCSC ตามที่เราสมัครได้เลยนะครับ หลังจากนั้นกดล็อกอินนะครับ โอเคครับผม เมื่อสักครู่เราทำการสมัครเพื่อได้ User ID แล้วนะครับ หลังจากนั้น เราจะต้องมาเลือกหลักสูตรที่เราจะเรียนนะครับผม โดย ท่านจะต้อง เข้าเลือกหลักสูตรฝึกอบรมข้าราชการบรรจุใหม่นะครับ หลักสูตร 001M คลิกสมัครเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นหลักสูตรชื่อหลักสูตรก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ ให้ท่านเลือก คลิกเพื่อสมัครอบรมนะครับ รายละเอียดหน้าจอจะขึ้นแบบนี้นะครับผม ให้ทุกๆท่านปริ้นรายละเอียดหน้านี้ไว้อ่านนะครับผม สุดท้ายก็กด ยอมรับข้อความข้างต้นทุกประการนะครับ หลังจากนั้นนะครับผม เขาก็จะแนะนำนะครับว่าหลักสูตร 001M เนี่ย เป็นหลักสูตรฝึกอบรมข้าราชการใหม่นะครับผม การเทียบเวลา ได้เท่ากับ 45 ชั่วโมงนะครับผม อันนี้พี่แจ้งให้ทราบก่อนนะครับว่ากพ.กำหนดเลยว่าให้เราเรียนหลักสูตรนี้ให้จบภายในระยะเวลา 6 เดือนนะครับ นับตั้งแต่ วันที่เราได้รับการบรรจุนะครับ ให้ท่านนับไปเลย แล้วก็ ภายในระยะเวลา 6 เดือนเนี่ย เมื่อท่านเรียนจบแล้ว ท่านจะต้องเรียน อบรมมีเวลาชั่วโมงอบรมไม่ต่ำกว่า 45 ชั่วโมงนะครับผม ท่านถึงจะผ่านหลักสูตรนี้ด้วย โอเคครับผมหน้านี้ก็ให้ปริ้นรายละเอียด ดูนะครับผม ในรายละเอียดพวกนี้นะครับก็จะบอกได้เลยบอก รายละเอียดต่างๆนะครับว่า แบบฝึกหัดก็จะมีการทำแบบทดสอบก่อนเรียนนะครับหรือว่า pre-test ก็ซึ่งก็จะให้ทำได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับผมหลังจากนั้น ท่านก็ต้องไปทำข้อสอบนะครับ post test ก็คือข้อสอบหลังเรียนนะครับผม ท่านสามารถทำซ้ำได้สูงสุดนะครับ10 ครั้ง แต่ก็จะเลือกแค่ครั้งที่คะแนนที่ท่านดีที่สุดนะครับผมเอาแค่ครั้งเดียว การนับระยะเวลานะครับ ระบบนับเวลาจะบันทึกข้อมูลการเปิด ศึกษาบทเรียนแต่ละหน้าเมื่อใช้เวลาอย่างน้อย1 นาทีนะครับ ระบบถึงจะบันทึกข้อมูลให้นะครับ โอเคนะครับกดยอมรับ เช่นเคยนะครับ ในหน้านี้ก็ อ่านรายละเอียดให้ดีๆนะครับเนาะ แล้วก็กดยอมรับนะครับ โอเค ระบบก็จะบอกนะครับว่า ได้เก็บข้อมูล สมัครรหัสวิชา 001 เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็ปิดหน้าจอตรงนี้นะครับ มันก็จะกลับหน้าจอหลัก หลังจากนั้นนะครับเราก็ไปเลือกหน้าหลักใหม่ โอเคหน้าจอก็จะ ย้อนกลับมาตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราก็เข้าอบรมได้เลยนะครับคลิกตรงเข้าอบรมนะครับ โอเคแล้วก็เลือกตรงหลักสูตรนะครับ โอเค ครับผมตอนนี้ก็จะเป็น หน้า My Course นะครับผม ก็ หลักสูตร ฝึกอบรมข้าราชการบรรจุใหม่นะครับ e-Learning ที่เราทุกๆท่านที่จะได้เรียนกันนะครับก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 หมวดนะครับ แต่ละหมวดก็ จะมีแต่ละชุดวิชานะครับผม มากน้อยตามความสำคัญหรือว่าความยากง่ายของแต่ละหน่วยแต่ละหน่วยนะครับผม ตอนนี้ก่อนจะเรียนนะครับผมให้ทุกๆท่านนะครับเข้าทำแบบประเมินก่อนการศึกษาก่อน โดยคลิกตรงนี้นะครับ โอเคครับผม ในส่วนนี้นะครับผมข้อสอบก็จะมีทั้งหมด 20 ข้อนะครับ ให้ท่านกดเลือกตรงกระดาษคำตอบก่อนนะครับ ตรงหมายเลขนะครับ ข้อสอบก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ Pre-test ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ จะเห็นได้ว่าเห็นไหมครับ การทำข้อสอบแต่ละชุดแต่ละชุดวิชาก็จะมีชั่วโมงให้เรา มีเวลาให้เราดูอยู่ว่าเราสามารถนั่งทำข้อสอบในชุดวิชานั้น ต้องใช้เวลา กี่ชั่วโมงนะครับผมกี่นาที จะทำให้เสร็จเร็วกว่านั้นก็ได้นะครับผม โอเคเรามาเริ่มทำข้อแรกกันก่อนนะครับ พอเราคลิกเลือกแล้วเราก็เลือกข้อถัดไปนะครับ เลือกไปนะครับ Pre-test ไม่ต้องสนใจนะครับ Pre-test จะได้กี่คะแนนก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ Post-test นะครับผม จะต้องผ่านไม่น้อยกว่า60%นะครับ ท่านถึงจะผ่านในหมวดวิชาหรือชุดวิชานั้นนะครับ โอเค อย่าทำข้อสอบจนเพลินจนถึงข้อสุดท้ายแล้วไม่ยอมกดส่งข้อสอบนะครับ ชุดนี้ข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ข้อที่ 20 ก็กดส่งกระดาษคำตอบครับ ระบบก็จะถามว่ายืนยันการปิดการทำข้อสอบหรือไม่ก็ตอบโอเคนะครับ โอเคครับ คะแนนก็จะออกมาประมาณนี้ หลังจากนั้นก็ ปิดหน้าจอหน้านี้นะครับ ถ้าสังเกตดีๆเห็นไหมครับ ด้านมุมขวา ข้างบนนะครับผม เวลาที่ใช้ในการเรียนนะครับผม มันก็จะรันขึ้นไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ เมื่อเราเรียนเสร็จนะครับ หรือเราจะเลิกเรียนแล้ว เราก็กดบันทึกเวลาทุกครั้งนะครับ เห็นไหมครับ เราใช้เวลาเรียนในหมวดนี้ไปแล้ว 2 นาทีนะครับ หลังจากนั้นเรามาดู เมื่อเราทำข้อสอบ Pre-test แล้วใช่ไหมครับ เราก็เริ่มศึกษาบทเรียนของเรานะครับ โอเค เมื่อกี้เราโดนบล็อกระบบแฟลชนะครับ เราก็มาเปิด คลิกอีกทีนะครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การเรียนรู้ด้วยตนเองแบบออนไลน์ วิชาการเป็นข้าราชการ หมวดที่ 1 ปลูกฝังปรัชญาการเป็นข้าราชการที่ดี ชุดวิชาที่ 1 การเป็นข้าราชการ วัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ศึกษาบทเรียนสามารถ 1. อธิบายสถานภาพของข้าราชการได้ถูกต้อง 2. อธิบายถึงบทบาทของข้าราชการได้ถูกต้อง 3. อธิบายถึงประโยชน์ที่ข้าราชการจะได้รับได้ถูกต้อง 4. อธิบายถึงการปฏิบัติตนของข้าราชการได้ถูกต้อง 5. อธิบายถึงความมุ่งหวังในบั้นปลายของชีวิตข้าราชการได้ถูกต้อง การเป็นข้าราชการประกอบด้วยเนื้อหา 5 หน่วย ได้แก่ หน่วยที่ 1 สถานภาพของข้าราชการ หน่วยที่ 2 บทบาทของข้าราชการ หน่วยที่ 3 ประโยชน์ของการเป็นข้าราชการ หน่วยที่ 4 การปฏิบัติตนของข้าราชการ หน่วยที่ 5 ธงชัยแห่งชีวิตข้าราชการ หน่วยที่ 1 สถานภาพของข้าราชการ วัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ศึกษาบทเรียนสามารถ 1. บอกได้ว่าอะไรเป็นเครื่องยืนยันว่าข้าราชการเป็นผู้ปฏิบัติบริหารงานของแผ่นดิน 2. บอกได้ว่าใครเป็นนายจ้างของข้าราชการ 3. อธิบายถึงที่มาของสถานภาพข้าราชการที่ถือว่าเป็นพนักงานของรัฐบาลได้ถูกต้อง 4. อธิบายได้ว่าเหตุใดจึงถือว่าข้าราชการเป็นกลไกผลิตผลสัมฤทธิ์ในภารกิจของรัฐได้ถูกต้อง 1. ราชการเป็นงานของแผ่นดิน ข้าราชการซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติบริหารงานของแผ่นดิน พึงยอมรับสถานภาพนี้ด้วยความพอใจและภูมิใจ
ทุกครั้งนะครับที่เราเลิกเรียนนะครับผม
2.
ให้เราบันทึกเวลาเรียนนะครับ
ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยในการปกครองประเทศ
แล้วเราก็ออกจากบทเรียนนะครับ ให้ทุกท่านทำข้อสอบ ให้เสร็จแล้วก็ให้ เรียนนะครับผม ให้มีเวลาสะสม ในการเรียนหลักสูตรนี้นะครับไม่ต่ำกว่า 45 ชั่วโมงนะครับผมท่านถึงจะผ่านหลักสูตรนี้นะครับ คราวนี้เมื่อท่านเรียน จบครบเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้ท่าน ไปคลิกตรงที่ รายงานการศึกษาบทเรียนนะครับ ในช่องรายงานการศึกษาบทเรียนนะครับ ตรงนี้ก็จะบอกรหัส User ID ของท่านนะครับผมชื่อนามสกุลจริงของท่านตำแหน่งของท่านนะครับผมหน่วยงานที่ท่าน สังกัดนะครับแล้วก็ข้อมูล ปัจจุบันนะครับว่าท่าน เข้าทำข้อมูลล่าสุดวันที่เท่าไหร่นะครับ อย่างเมื่อกี้เราทำข้อมูลนะครับผม การทำ Pre-test ไปใช่ไหมครับ เห็นไหมครับมันก็จะขึ้นแล้ว ว่าได้เท่าไหร่ชุดวิชานี้นะครับผมการเป็นข้าราชการนะครับประกอบด้วยจำนวน 20 ข้อ จำนวนคะแนนที่ต้องผ่าน60%นะครับก็คือ 12 ฉะนั้น Post Test ท่านผ่านแค่ 12 หรือ 13 ท่านก็ ถือว่าผ่านแล้วนะครับท่านสามารถที่จะไปทำหน่วยอื่นได้เลย หากท่านเรียนครบทุกหน่วยแล้วนะครับผมทั้ง Pre-test Post-test ในส่วนตรงผลสรุปการฝึกอบรมตรงนี้ครับมันจะขึ้นว่าผ่าน ให้ท่านปริ้นเอกสารหน้านี้นะครับออกมา2ชุดนะครับผม แล้ว ในส่วนตรงที่ว่างๆตรงนี้นะครับตรงชื่อผู้บันทึกคะแนนเนี่ย ให้ใส่ชื่อท่านไปนะครับผม รับรองสำเนาถูกต้องมานะครับแล้วก็พื้นที่ที่มันว่างตรงนี้ด้านขวานะครับผม ให้ ผู้บังคับบัญชาหรือผู้ดูแลผลการทดลองงานเรานะครับ เซ็นรับรองสำเนาถูกต้องตรงนี้กำกับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สรุปแล้วก็คือหน้านี้ครับจะมี2ลายเซ็นลายเซ็นของ ผู้ทดลองงานเองกับลายเซ็นของผู้ดูแลหรือผู้บังคับบัญชานะครับผม เอกสารพวกนี้เมื่อปริ้นออกมาแล้วรับรองลายเซ็นทั้งสองท่านแล้วนะครับผมให้ปริ้น ให้ทำจำนวน2ชุดแล้วให้ทุกๆท่านนำเอกสาร ฉบับนี้ส่งกับเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบ แต่ละหน่วยงานของท่านนะครับ ให้เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบงานการเจ้าหน้าที่นะครับผม เก็บไว้แล้วหลังจากนั้นเขาจะรวบรวมแล้วก็ส่งมาที่สสจ.เพื่อให้สสจ.รวบรวมรายงานผลการทดลองงานแล้วก็เสนอผู้ว่าราชการ ให้ผู้ว่าราชการ สั่งให้ท่าน ผ่านทดลองงานนะครับ เน้นย้ำไว้อีกอย่างหนึ่งนะครับผมขอให้ทุกๆท่านนะครับผมเรียนให้จบภายในระยะเวลา 6 เดือนตามที่กำหนดนะครับ เพราะหาก ไม่สามารถเรียนให้จบ ภายในระยะเวลา 6 เดือนตามที่กำหนดได้เนี่ย ท่านจะต้องขยายระยะเวลาการทดลองงานนะครับฉะนั้นขอความกรุณานะครับผมว่าให้ทุกๆท่านเรียนให้จบภายในระยะเวลา 6 เดือนตามที่กพ.กำหนดนะครับ เมื่อเลิกเรียนทุกครั้งนะครับผมท่านก็จะต้องออกจากระบบนะครับ หากเป็นแบบนี้ถือว่าท่านออกจากระบบสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ